ออนที่ผสมไวท์เทนนิ่งจะทำให้รักแร้ไม่ดำจริงไหมคะ
มันก็ 50-50 นะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับโรลออนที่ไม่ใส่ whitening เลย อันนี้คือจะดำเร็วอย่างแน่นอนครับ แต่ถ้าหากว่าใส่ whitening นะครับ ก็ทำให้ดำครับ แต่อาจจะช้าช้าลงนะครับผม แต่ต้องคิดด้วยนะครับว่าการที่ มี whitening ดำช้าลงเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับการใช้อีกด้วยนะครับ การใช้คือยังไง อย่างบางคนนะครับถูแรงถูไปอย่างเงี้ยถูไปถูแรงครับ เพราะว่าต้องการที่จะคิดว่าการทำอย่างนั้นจะทำให้มันซึมเข้าไปได้ลึกครับบริเวณจุดที่มันมีกลิ่นตัวอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้ดำเร็วครับ ลักษณะอย่างเงี้ยครับ แต่สำหรับถ้าบางคนนะครับค่อยๆใช้นะครับ ลักษณะอย่างนี้ครับ ก็อาจจะดำครับ แต่ดำได้ช้าลงครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ การใช้โรลออนไม่ว่าจะใช้แบบวิธีแบบกดน้อยกดมากนะครับผม ลักษณะอย่างนี้รวมถึงมี whitening นะครับ ก็ยังไงก็ทำให้เกิดเกี่ยวกับรูขุมขนที่กว้างอยู่ดีครับ และเป็นปัญหาที่ทำให้เกิดปัญหาเรื่องรอยหนังไก่ที่บริเวณใต้วงแขนหรือผิวไม่เรียบนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยดำที่เกิดจากการขัดสีนะครับ แล้วก็รอยหนังไก่นะครับ ง่ายๆครับ เปลี่ยนมาใช้รูปแบบของสเปรย์ครับ เพียงเท่านี้นะครับ ปัญหาทุกอย่างก็หมดแล้วครับ